เดี๋ยววันนี้แม่จะทำความสะอาดห้องน้ำจ้าดูจากสภาพห้องน้ำค่ะเป็นตหฮาร์ดคอร์จริงๆนะเนี่ยผ้านี่กองจะท่วมหัวอยู่แล้วจ้าใช้สองคนเก็บคนเดียวเหนื่อยอยู่เด้จะกระสิบนให้อย่างบนแล้วก็ทำไปค่ะไปทำกันเลยก่อนอื่นขอพับผ้าก่อนนะคะแล้วก็ จะเอาผ้าเข้าเครื่องซักผ้าแล้วเราค่อยทําความสะอาดกันจ้ะเราก็ทําการพับผ้าจานี่ก็จะเป็นพวกผ้าขนหนูนะคะมีหลายพื้นมากจาก้ะเราก็พับพับเรียงกันนะคะแล้วก็เอาไปวางไว้บนชัน้นต่อมาก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าเป็นกางเกงยีนนะคะเสื้อเชิ้ตเสื้อกันหนาวเสื้อยีนกางเกงยีนอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็เก็บผาพับๆไว้ก่อนค่ะแล้วเราก็เอาไปเก็บไว้ในอีกห้องนึงนะคะเอาไปใส่ไว้ในตู้เสื้อผ้าในห้องนอนนะคะนี่เลยเราก็ทําไปทีละขั้นตอนนะคะ